สำหรับใบนี้นะคะก็จะเป็นสะพายข้างนะคะ ใบใหญ่นะ ตัวนี้จะเป็นใบใหญ่ ก็ใบนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ตัวกระเป๋าก็จะเป็นลายซีสีคาราเมลนะคะ แล้วก็ตัวคลิปหรือว่าตัวด้านในอะไรเนี้ยเขาจะเป็นสีชมพูนะคะ ตัวสายก็จะเป็นสีชมพูนะคะ ปรับระดับได้นะคะ สายตัวนี้ ด้านในเขาก็จะเป็นช่องโล่งๆแบบนี้นะคะ ไม่มีอะไรเลย แล้วก็มีช่องเล็กให้ฝั่งนี้1ช่องนะคะ ส่วนด้านหน้าของเขานะคะ ก็จะเป็นช่องซิปนะ รุ่นนี้นะคะเป็นใบใหญ่นะ สามารถใส่กระเป๋าสตางค์ยาวได้นะคะ แล้วก็ใบนี้อ่ะเดี๋ยวนุ่นวัดขนาดให้นะคะ ขนาดความสูงของกระเป๋านะคะ ประมาณ9นิ้วครึ่งนะคะ ประมาณ9นิ้วครึ่ง แล้วก็ ความกว้างของเขาตรงนี้นะคะ ประมาณ10นิ้วนะคะ ประมาณ การวัดอาจจะคลาดเคลื่อนบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็ เดี๋ยวนุ่นสะพายให้ดูนะ ใบนี้ก็สะพายก็จะใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะคะ ก็ประมาณนี้นะ ก็สะพายไปเที่ยวได้นะคะ ใส่ของเล็กๆน้อยๆ ก็ใครสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ